สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะกลับมามื้อนี้นะคะมาพ้อกันในช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าภาคอีสานตอนล่างของเราเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะคะลมแปรปรวนนะคะ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายของมื้อนี้นะคะเราคาดหมายกันจะอยู่ที่ 29 ถึง 31 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้านะคะเราคาดหมายกันจะอยู่ที่ 23 ถึง 24 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีก 7 มื้อข้างหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าช่วงวันที่ 11 ถึง 14 กรกฎาคมเนี่ยภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึง 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดนะคะเขาคาดหมายกันจะอยู่ที่ 29 ถึง 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะเขาคาดหมายกันจะอยู่ที่ 22 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงที่ 2 นะคะ ช่วงวันที่ 15 ถึง 17 กรกฎาคม ภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่เราคาดหมายกันนะคะ จะอยู่ที่ 34 ถึง 37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่ 24 ถึง 27 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ดูแลสุขภาพของเจ้าของนำและการระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนำนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ การพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พ้อกันอีกเทื่อในมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน